นี่มาบุกอัน ฟาร์มพอแค่ก่อนพี่น้องเลยฟาร์มไก่ฟาร์มเป็ด ฟาร์มโอ้ยไข่แล้วนิ้วนิ้วหั่นไข่แล้วนิ้ว เพิ่นก็อยากเบิ่งพ่อเพิ่นพี่น้องเลย บอกให้พ่อแขกเขาแม่ไปเก็บเอาแม่นี่น่ะเดี๋ยวเขามาแต่เอาผักให้พ่อแขกมาให้เนาะ
เอาจะนำ
เดี๋ยวเอาไข่บ่ไข่ห่านบ่แม่นไข่หำ
ไข่ไก่ไข่ไก่กับไข่
อย่าเอาไข่หำ โดยโอ้ไข่ยัง
แต่ยัง
ใส่แรงงานเด็กเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เด้อแม่ตุ้ยใส่ดิ แรงงานหลานน้อยมาเอาผัก ระวังหัวตามอีกเด้อดิ ใช้ใช้อะไรบ่มาแม่ยืนให้น้ำหลังสะพายเอามานี่ ถูกพี่น้องเลย เปิดคลิปออกมาเจอสาวน้อยสองสาวเอาให้เจ้าให้เจ้า สะพายเอาลูกสะพายเอา เอาน้องเพิ่นใส่กระตาพี่น้องเอ้ยน้องกำพร้าน้อยเพิ่นนี่แหละ สะพายเอาให้เอ้ยนิ้วสะพายป่ะสะ ให้เอ้ยนิ้วสะพายเอาลูก มา
อืม
อ่ะเพิ่นสีสะพายเอาเอามือนี่สีกระโปรงกันว้อยเนาะกวบกระตาน้อยไปเลย ไปเอ้ยนิ้ว โดยกราบสบายดีสวัสดีตอนแรงๆพี่น้อง มื้อนี้แม่ตุ้ยใส่ตาดำ พายกระตามาบ้านสวนเด้อพี่น้องเอ้ย มาเอา ผักกาดน้อยเมื่อใส่ แจวบ่หรือจังใดเห็นเราตำปอกปอกปอกอยู่พอมาพี่น้องเอ้ย ยังไม่ได้ขึ้นฮอดเทียงใช่เราก็ใส่เลยให้มาเอาผักเลยเนาะ โอ้ทางน่ะ
ให้น้องนั่งน้ำกัน
โอ้ยเอาน้องใส่กระตาสะพายมันใหญ่แล้วตัวนั้นลูกบ่สะพายบ่ได้ดอกสะพายตัวน้อยพอ สบายดีเอ้ยนิ
สบายด
วสบายีดีตาดำจ้า โดย
บวิน
ไปไปพี่น้องเลยไปหา พักมาให้แม่ตุ้ยใส่แจวใส่จุอยู่พุ่นแหละสวนกบเฮาพุ่นแหละ สะพายเอากระตานะลูกมาแม่สะพายมาแม่อุ้มนี่มาอุ้มมา
เอาลูกไม้
เอาอุ้มเอาจ้ะเอาอุ้มเอาอืม
น้องน้องก็
เนื้ออย่าน้องตกไปอุ้มเอาจับเจือเลยอย่าน้องหลุดมือเด้อ ไป เพิ่นกับแพงของเพิ่นพี่น้องเอ้ยอุ้มเอา หมอยมันย่างอีกเด้อ
กระโดดกระโดด
บ่เพิ่นสิอุ้มเองเพิ่น ย่างโน่นนิ้ว
กระโดดกระโดด
เพิ่นอยากโดดเองเพิ่นมันฮึบตึ้ม สาวเตี้ยเอ้ยเนาะ
รอดบ่
โดยมาพบมาพ้อกันอยู่บ้านสวนของพ่อปู่น้องเซออีกแล้วพี่น้องเอ้ย เอาหัวตำ <laughs> หัวตำหัวตั้งปังด้วยเซอ อึบอืมเสียงห่านห้องเอือกเอือกอยู่มันโดนขังไว้เนาะเซอ มันไปรูดเข่าแล้วเราขังไว้อะ ไปมาทางสวนกบไปดูมาพักให้ไม่ตุ้ยก่อน นี่มาบุกอัน ฟาร์มพอแค่ก่อนพี่น้องเลยฟาร์มไก่ฟาร์มเป็ด ฟาร์มแบะอยู่น้ำกันเลย อ้าดิน โอ้ยไข่แล้วนิ้วนิ้วหั่นไข่แล้วนิ้ว นะ ว้ายคโลอยู่เห็นมาพูดพูด
โอ้ ห่านไข่เลย
ไข่แล้วเห็นบ่ลิน
เห็น
อยากเบิ่งเอ้ยนิ้วอุ้มให้เบิ่งนิดนิ้ว อยากเบิ่งเพิ่นกับป้าก่อนมาหน่อยลูกป้าก่อนเออ เพิ่นก็อยากเบิ่งพ่อเพิ่นพี่น้องเลย บอกให้พ่อแค่เขาแม่ไปเก็บเอาแม่นี่น่ะ
ป้าป้าป้ามีทางเขาอยู่ป้า
ป้า ทุ บ่บ่เข้าไปดูเดี๋ยวหันงับเนาะ ห่านตั้งแต่พ่อน้องเซอร์เพิ่นเอามาน้ำเสากล้วยแต่กี้ผู้พี่น้องเอ้ยโดนแล้วเนาะ หากะสิไข่ โอ้นึกว่าเพิ่นเป็นมันเลยเด้ แต่ว่าห่านครบมือได้นี่ <laughs> ใช่ใช่ใช่ ตัวนี้มันจะชับตาคน อืม พอแค่เกลือเข้าอีกว่านิ้วคือห้องเอือกเอือกอยู่ เนี่ย
ทางเขามันทางหนี
บ่แล้วจังเข้าย่านว่าอัน ห่านสิงับเจ้าดอก ให้พอแขกอะไรซะ เอิ้นพอแขกมาเอาให้เด้อ เราอยู่นี่บ่
โอเค
นั่นน่ะ มาเอาไข่เฮาแน่สิเด้อ เอิ้นพอแขกหน่อยดูมาเอาไข่เฮาแน่ <laughs> มาเอาไข่เฮาแน่แขกพุ่นนะ <laughs> อันนี้ก็สิเป็นบ้านสวนเฮือนอาอินเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าสิใบผูกงัวผูกควายนี่เด้เนาะอ่าเลี้ยงแบะแบะก็มีอยู่บ่กี่โตหรอกพี่น้องเอ้ยตายเบิดเลยเนาะ แล้วก็ไว้เฮ็ดคอกกงคอกไก่แล้ว หัวชนนะพี่มาพี่มาเอ้ยนี่พาน้องเอาพี่ดุ <laughs> มาไว้มาไว้ โอ้ยย่างตัวอ้อยตัวอ้อยมาพี่น้องเอ้ย มาขอกินข้าวแรงนะไม่ตุ้ยอีกแล้วมื้อนี้พี่น้อง
อืมเชลิน
ป้าแล้วลูกป้าบ่ให้น้องอุ้มกันยะ
ลินเชลิน
มาแม่มาแม่ มาไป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 เอาพักไป แล้วสิเอาให้แล้วว่าพ่อแขกแล้วสิเอาให้ป้าไปมาพี่ เดี๋ยวเขามาแต่เอาพักให้พ่อแขกมาเอาให้เนาะ
เอาจะนำ
เดี๋ยวเอาไข่บ่ไข่ห่านบ่แม่นไข่หำอย่าเอาไข่หำ
อืม ไข่ไก่ไข่ไก่กับไข่ห่าน
น้องเชื่อว่าอยากเอาไข่หำ ไข่ห่านนี่ลูกไปบอกเร็วๆกันมาเอาเด้อจ้ะ ไข่ห่าน
มีไข่ไก่ลายได้ป่ะเอ้ย
ไข่ไก่กับยามันไข่ไก่นะให้มันพักเป็นลูก
ไข่มันฟักเป็นลูกลาย
โดยไข่ห่านนะมันบ่พักเนาะ
น่าน่า
เอาอยากได้บาทนี่บอกเอิ้นบอกพ่อแขกอยากได้กัน
เชลินเขาไปเป็นกบใหญ่ปะ
ไปพาพี่พาน้องไปเบิ่งกบใหญ่ไป
เขาไปเกลือกบใหญ่ปะ มาเอ้ย
เอา
ไปไปไปใช้ไปหาทางเขามันก่อนไปทางเขามันอยู่พุ่นได้
ให้เลย หุยหุยนะงัวไหลหลังเลยพี่น้องเอ้ยงัวไหลหลังน้องชื่อเลย
ทางหลังกูไป
ไปไป
ทางเขามันอยู่ข้อกบอยู่เลย
แต่เว้นใกล้สิตกดินอีกแล้วพี่น้องเลยโอ้โอ้
มันออกมันเลย
ง่าตาลสิโดนใส่หัวไปย่างย่าง หลังจากอัน เฮ้อ
ตาดำน้ำตาเนี่ย
ไปเบิ่งน้ำเบิ่งเฮือนงามอินนะ ยังมาแล้วหั่นน่ะ ยังเป็นเฮือนห้างอยู่พี่น้องเอ้ย
มาอีกอ่ะ ดอกอะไรมาอีก
เอ่อไม่ตุ้ยเราบอกให้เอาพักอย่างแน่เออนิว เอ้าพอแขกเราหากระโพดบ่น่ะ อ่ามาอัปเดตอันสวนผักน้องเสือปลูกเมื่อนั้นด้วยพี่น้องเลยว่ามันออกหรือยังปะไปเบิ่งกันมาแม่จิ้วอุ้มเขา
ออกแล้วออกแล้ว
อืบ ออกแล้วบ่อันนี้ฮึบไปเบิ่งปะ เออ
ออกแล้วเป็นดอกแล้ว
ออกแล้วบ่ อ่าออกแล้วเชออันที่เจ้าปลูกเมื่อน่ะเชอ
เป็นจุ่มแล้ว
แสดงว่าพอแขกเรามาหดน้ำเมื่อกี้นี่จักอันนี้ หรือว่าอาอินไปจักมาหดบ่
แล้ว
ออกแล้วนี่ว่ะอ้าพี่น้องเลยบอนตะลำเฮ็ด อันยังหักซี่คือหนึ่งภาคก็มีนี่ นี่
นี่นี่นี่
อ่ะแม่เอาผักงาผักหอมบ่แม่ตุ้ยบอกนะเอาผักกาดพร้อมบ่ เด็ดเอาผักก่อนพี่น้องเลยจากแม่ตุ้ยเป็นเฮ็ดกินยัง
จะได้หมักเขือหมักเขือจะเป็นหมากหมักคุ้งโอ้ยหมักคุ้ง หมักคุ้งจะได้หมักคุ้งน้อย
มาคุ้งน้อย มาคุ้งน้อยช่องลูกกบน่ะขึ้นมาแล้วบ่กบน่ะ
ไปเบิ่งไป
ตอนเว้นบ่เห็นพี่น้องเอ้ยเนาะเวลามาเยี่ยมเบิ่งนี่สิบ่เห็นเต้นเนาะ แต่ว่าเห็นพ่อปู่น้องเชื่อว่ากลางคืนนี่ อ่าเยียงโคมหรือว่าเยียงไฟใส่สิเห็นตามันอยู่เพิ่นว่าเนาะ ตาส่องสับลาบอยู่ว่าซั่น อ่าแบกเข้าคอกเลยลิ้น โดยอุ้ยเสียมบ่นะอย่าไปขุดของพ่อแขกไอ้ลูกเราปลูกเลยลูกละ โอ้ยจังเหม็นมันเนาะ เอาผักหอมให้ตุ้ยก่อน มาให้ขัวไข่น้องเซอร์ก่อนผักหอมๆนี่ ไอ้นี่จะโลกมันยังดุ ไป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 เอาผักกาดถูกปะยับไปอีก ผู ถ้าปลูกมะเขือพี่น้องเลย เอ้าถึกตาได้ลูกชวนขี้ดินใช่ถึกตาได้ ไปถ่าเด้อแม่เอาผักก่อนเด้อ พี่น้องเลยปลูกมันนั่นกันเนาะออกมาแล้วผักบัวมันน่ะ พากันมาจำใส่มือน่ะ ตืดตืดตืด เด็ดเอาผักให้ตุ้ยก่อน
อ่าดอกอันนี้งามเลยปะ
ผักกาดพี่น้องเลยกินกับเจล เจลแล้วเก็ดเจลปลาอยู่จักดวงดินนอนิวบ่ ไม่ตุ้ยให้เจลปลาอยู่จัก กินข้าวแรงนะไม่ตุ้ยจังเมื่อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะเพราะว่าพอจันกับบอยู่ กินสองคนบ่แซ่บต้องมากินกับแม่ย่า
ป้าดอกยังเนี่ยป้า
<laughs> โดย นั่นแล้วตัวเองโคตรขี้ดินใจตัวเองพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ถือหัวว่าหาดุ อย่ามาอย่ามาอย่ามาแม่พี่
นี่มันไงเรื่อยนะจ๊ะ
เอ้ยนี่ตกแล้วดุ วางมือตกเด้อมึงนี่ ใส่เกิบกับโบเมนเบื้องโอ้ยสาตะดำ
เออแป๊บนึงแป๊บนึงไอ้ต่ออันเอ้ยปลูกอันนี้ก่อนเด้อ ใช่มันถึงงามบ่ล่ะบ่นี่
ไปไปไปไม่ได้แล้วไปพอดีเดี๋ยวไป พอดีกินจ้ำเจียวนี่
งามเนาะ
เอาโยนเอา
ไปซักมันนั่นล่ะ
โยนเอากกน้อยมันจะอ่อน ไป
ไปเถอะ
ไปดูละ
ย่าในกันไปไป บุญแม่เถอะ
ปึ๊บอืมเอาไว้นี่แม่อันเสียมพอแขกดูละ เอาไว้น้ำตีนจ้ะ เราหากระพดพักได้หนึ่งเฉย เอ้าซับไปแล้วซับไปแล้วให้เรานะให้เรา ฮึบ ซับมือนะ ไปไปไปเอ้า น่ะให้พี่ดวงนะเออนี่ให้พี่ดวงเอาไข่ไก่ให้นะ เฮ้ยพอแขกเอาไข่ได้ปะ มา อือ น่ะพอแค่เอาไข่ห้านะอยู่ไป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 
พี่น้องนั่นแน่
ว้าพี่ลอง <laughs> พี่ลองเอาไข่ห้าแน่ๆพะนิ้ว นะพอแค่ให้อยู่ไปไม่ได้ไง ไอ้นิ้วขานิ้วคนละ พี่ลอง เอาจะพาไปพาไปงององอ
เอาดอกจก
นี่ ได้แล้วพี่น้องเลยพักจำเจียวกับเจียวปลาบ่จังไดไป
บินเอาดอกจก
ไปไปพุ่นอ๋อเอาไข่ห่านนะพวกแขกเขาย่าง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 
แจ้น่ะแจ้แจ้แจ้
ไปขอบใจแขกเด้อ หุยหุยหุย
ย่า
ว้าว
ย่า
ไปไปเหมือนเราหมุนเขาเอาในคอกไก่ให้แล้วพี่น้องเวลานจะได้ไข่ห่าน <laughs> ระวังแตกเด้อว้าวหน่วยใหญ่เท่เชอดิ เอาให้เพิ่นจับเบิ่งแน่ โดยโอ้ไข่ยัง
แต่ยัง
<laughs>
เกือบไม่เจ้านี่
ยังบ่แตกโอ้ยตกใจเลยพี่น้องเอ้ยเอ้าเฮ้ยโอ้ยพะเยียนเฮ็ดแบบนั้น เอาไว้เอาใส่นี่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  อืมอุ้ยบ่แตกดีเท่าบ่แตกพี่น้องเอ้ย
มา
ไข่ยังไข่ยังบอกปะลุงดู
ใจ
ไข่ใจ ไข่ใจ ตอนแรกเพิ่นบอกไข่หำ <laughs> น้องเชอบอกไปที่แล้ว
บัง บังนี่นี่นี่แม่เอาใส่ก่อนนี่
อ่าผักขมิกว่าเชอนะอันนิ้วนะ
วักคำนี้
ผักขมิกพี่น้องเอ้ยเรากินอย่างเด้นะ
ดับก่อยวะนะ
ผู้เรียกเขาไปบอกอินเนาะเขาได้ไข่เนาะ ไข่ยังบ่มาอยู่ ไข่ยัง เออถึกแล้วพี่น้องเอ้ยไข่ห่านเลย ไป อ่าสะพายกระเตาะปานไม่ตู้
ใจใจ
มันเบิดแล้วมันไข่มือละน้อยดูล่ะ เอาได้หลายๆมันไข่มือหน่วยไปไปงานตาล้นชัวได้ปะ เอาว่ามักชิดา เอาว่ามักชิดา ฮะ ไปเด้อไปเด้อ พี่น้องเอ้ยสาวตาดำพาทัวร์เด้อพี่น้อง พาอยู่กับธรรมชาติอีกแล้ว มันเบิดแล้วลูกไหนมันมีอันหน่วยเดียวอยากได้ลายบาทนี่ มืออื่นจะมาเก็บอีกมืออื่นมันไข่อีกลูก ไปนิ้วพาน้องเลาะปะ
เจอเอาแม่มาหน่อยตัวนะ
เออเอิญเมื่อลูกอุ้มมาเนี่ยลูก เพิ่นได้ไข่แต่เพิ่นบริสุทธิ์ทำนอก ให้แม่พายป่ะคือลูกสิพาย อืม ยังกระดุดกระดุดเมื่อไรป้าดุ้งเลย ฮะ น้องบอกว่าให้เอ้ยนี่อุ้มให้นี่อุ้มไปไปเจ้าพายกระตัง เอาไปเอาไป เอาพายสองอันเด้สองอันเด้สองสองหูสองหู โดย ใส่แรงงานเด็กเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เด้อไม่ตุ้ยใส่ดิ แรงงานหลานน้อยมาเอาพัก ระวังหัวตามอีกเด้อดิ ใช้ใช้อะไรบ่มาแม่ยืนให้น้ำลังเลย เอื้อโอ้เก่งเก่งเก่ง
แม่มานั่งนะ
เออมามาให้แม่อุ้มมาหน่อยเจ้าสิเอากระตาบ่ โอ้ยมันน่องกระห่วงกระตากระห่วง มาบัดนี้ สะพายเอา นี่ก็นี่เป็นยังไง <laughs> เพิ่นสีคันคาย หมากยังหมากชมหม้อ แม่นบ่แม่นบ่นิว เอาให้เพิ่นนิวหมากชมหม้อคาคอจะรอ บ่กินเด้อบ่กินเด้อมันฉ่มเด้อ
มันคม
ใส่กระตาเมื่อไงตุ้ย อืมเอ้าบ่ถือ
มามาเดี๋ยวหามาไหม
นี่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  นี่ดูนี่นี่ อืมมาแล้วนี่ลูกล่ะ เอ้ายังบ่ได้อยู่กับไข่แล้วนะพี่น้องเอ้ยหาดื้อไข่ <laughs> เห็นแล้วบ่เห็นมันแตกเด้อ จานเด้บ่ฮอดมีตุ้ยชำดอกมันนี่พี่น้องเอ้ย เอาไว้เทิงเอาไว้เทิงเอาไว้เทิงพี่ เอาไว้เทิงพี่ไปมือต้มบ่ต้มบ่ดุมาแม่มาต้มเฮ้ย
จับจับ
โอ้ยอยากทับบ่พาทับโอ้ยอยากทับพุ่นนะพี่น้องยังบ่ชุกยังบ่ชุก ไปหามือเห็นมันชุกก่อนไป
ดีละเอาหมักหม้อจะเดียว
โอ้ ยเนาะเอาแม่มาสมอนะ สีกระดุกกุ๊กกัวนี่เด้อพี่น้องเอ้ย ไปเอาใส่ อืมหิวอีกบ่อน แม่หิวเอามาหน่อยก่อนโอ้ยจากมันมานำเหี่ยงมาหน่อยนี่เนาะ มายากมูซื้อ ไปนี่ <laughs> ถือเกิบกับโมเมนเบื้องโอ้ยสาวเตี้ยเอ้ย เออเอามาจะเกิบไผ่นั่นล่ะ เออนิ้วล่มเลย ล่มบ่นิ้วจ้ะ <laughs> โอ้ยไม่ตู้น้อยได้นี่พี่น้องเอ้ย พายกระตาเลาะทง
แม่
โดย มาเด้อ
เขานี่เดี๋ยวป้าเอ้ย
ของไม่ตุ้ยใกล้จะได้เกี่ยวเลยได้พี่น้องเอ้ยนี่ เนาะ น้องเชอใกล้จะได้เกี่ยวข้าวไหม้นะไม่ตุ้ยเด้อบ่เชอ
อันนี้สูงอันนี้ตัวเนี่ยสูง
ตอนนั้นเขายังเขียวอยู่ตอนนั้น
อันนี้ต่ำ
โอ้ยเบิ่งว่าไม่ตุ้ยเห็นยังกินน่ะจึงใส่ตะดามาเอาพักนะปะ
สะไพ่สะไพ่อันสะไพ่อาอินเด้อเด้อ
สะพายอินว่าใครห่านน่าออกไอ้ติ
อืมใช่หรอ
แล้ว โดยแล้วถ่ายกินไข่ห่านก็แต่ท้องน้อยๆพี่น้องเอ้ยจนสิคลอด
อ๋อตำยุง เอ้ยนอนนอนนอน
น้องนอนละ
นอนนอน
โดยน้องนอนกัน
นอนแก้วนี่
หืม
นอน
น้องตดตด อุ้ยมันยังไฟตดอ่ะ
นี่ด้วยน้องนั่งน้อง
ดินตด น้องโอ้หยุดเชฟพี่น้องเอ้ยพวกนี้ ไปเลยไปเลย เมื่อกี้นี่ดินเห็นกระปูปะ เดี๋ยวดินเอาไปใส่
นี่น้องน้อง
เออดินปล่อยลงน้ำ <laughs> เป็นยางมาพอดีกระปูแล้ว เอาไว้เอาไว้เอาไว้ เอาไว้เอาไว้ หอดเลย แม่ป้าไว้เด้อหมาเด้อมันเด้อ โดยอ่ะป้าหอดอ่ะหอดอ่ะให้มันอยู่อยู่ เอิญมันเอ้ยนิ้วเกลือเข่ามาหน่อยบ่ดุ เอิญมันไปเทียงน้ำมัน ให้มันอยู่ได้หมูมันยังอยู่อยู่ดุ ไปเอามาเลย เนี่ยตัวนี้มาเลย
เอาเอามือไปอ่ะ เอาเอามือไปล่ะเอา
เฮ้ยไปแล้วน้อง
พัดนะพี่ดาวมาเดี๋ยวได้
อะไร พักยัง เอ้าว่าเอาประกาศนะ
เอาพี่บ่าวมาเร็ว
เฮ็ดอีก
เอาไว้เอา
เฮ็ดกินยังเฉกเชอ เว้ยเฮ็ดขั้นสมสู้กินเด้อใส่เนาะเสือเนาะ ไปพี่น้องเอ้ยขึ้นไปเบิ่งทางแม่ตุ้ยเฮ็ดยังกิน
อ่านใส่แง่ให้เพิ่นปันคนหน่วยเพิ่นว่า ยัดข้าวก้อนมาสักมื้อสักก้อนว่ายันยันหมด
ขึ้นมาแล้วพี่น้องเอ้ยใช่หายังนะ หาลือไข่มาอ้างไม่ตุ้ยแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยค่อยๆจับค่อยจับโอ้ยแตกแล้วโอ้ย
สักหน่วยน่ะนะ
เอายังยังยังค่อยจับค่อยจับ จับจับมันมันจับมันมัน ไปไปเบิ่งตุ้ยไปเห็นยังไปให้ตุ้ยต้มให้ปะ
ไม่ไม่ไม่ต้อง
ตุ้ยเอ้ยทำมาเนี่ย
ดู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 
เอ้ย
ดูปลาหักได้สักหน่วยน่ะ
เห็นหน่วยหนึ่ง
เอาโดด
เห็นหน่วยหนึ่งเนาะลินเนาะ
บ่ได้ให้มันนั่นมานั่นเลย
แมน
ได้เลยนะนางเนาะ
ยันนั้นยังมาเข้าไปกิน
เออแม่นแล้วเขาขัดคือเพิ่นหัน อันได้จะให้อัน ก็แค่
ใช่อินนะใช่อินนะบอกอินเนาะเอิญบอกอินเนาะ ลิ้นในเก็บไข่ ไข่ยังบอกอินอยู่เมียกลัว มาพี่ตกนะ ไข่ห่าน
นอนดู
อยากนอนอู้ไอ้
อยากนอนอู้
ถอดเกิบกันอยากนอนอู้กันดูละถอดเกิบ ยังอยู่นั่นผู้ มาเบิ่งไม่ตุ้ยใส่ลานไปเอาผักพี่น้องเอ้ยเฮ็ดกินยังตุ้ย
ลาบปลา
อ้าวโอ้ว่าเฮ็ดสุกิน
อ้าวลาบนะแม่ อืม ข้าวนั่นชุกแน่บาโกแม่
โดย ข้าวสุกแล้วอาใบกอให้น้องเซอร์ก่อนจ้ะ
เด้ชุกแน่เออเออนี่นี่นะ
อืมติบข้าวไหม้เห็นบ่
คือบุอยากนุ่มปานใดเฮ้ยคือว่าเต็งหากะมาบ่
หืม
คือบุอยากนุ่ม
เออมันแข็งบ่
บ่
นั่นแหละมาไว้เพราะ
คือบุอยากนุ่มปานใดแต่คือว่าได้
มาเลยยัน
ลองติบข้าวไหม้เพิ่นพี่น้องเอ้ยลูกชายเพิ่นซื้อให้เมื่อวานนี่
อยากเข้าแต่ก้อนนี่ว่ามันหมดจะบ่กินนี่ว่า
บ่ได้ใส่แยงบ่
ท่านได้ใส่
อ๋อเนื้อบ่ใส่คันขี้ข้านใส่แล้วก็สิเอาเมื่อ
เข่าไม่เข่ากับไม่ติ
ใช่เอ๋หัวตัวอยากได้เห็ดนั่น
อืมไม่ตุ้ยลาบปลาพี่น้องเลย
ว่าอยากโตว่าตัวอยากได้
นึกว่าเพิ่นเฮ็ดหยัง
มันถึงอยากเข้าไว้ที่มือก้อนแต่ว่าจะสิใช่นี่
นี่ดิผัก ผักขมิ้นก็งามงามๆพอแค่เอามาแต่ซะ
เออสุดคำโบราณแล้วก็ให้ได้นี่เนาะมีความว่าเปียไป
เออ
ไปพักก็มียินดีติ
เอา สองมือนะ
อืมนี่พี่น้องเลยโอ้โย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 
ลาปลาเด้อว่าว่า
อยากแงวโอ้ไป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 
แม่นอย่างเงี้ยว
ลาปลาให้นี่เด้อว่าว่าไปหาก้อนน่ะว่า
พาตาดำไปแงวกัน อืม
ไม่ได้โดนแล้ว
มายุ่งยากอาอินอีกเดี๋ยวพี่น้องเลยพวกเนี้ย
ใช้ไม่รัดดูแล้วกัน
เม่นชิปะนะติ
ยังให้อาอินผูกอูให้
โอ้ยใช้ไม่รัดเท่านั้นโดนแล้ว
ใหญ่เป็นสาวนี่อย่าขี้อู้อยู่เนี่ยเว้ย
เมื่อได้ตู้ดำน้ำมันนะ
จักไผ่ยังอยู่หันนั่นนี่สองสามคนเนอะจักมีไผ่แน่
มีนิดหน่อยมานำไปได้ตะกี้นะ
อืม
ขี้มานำพอเข่ามัน
เออจักแล้ว
เอานอนน้อยบ่
เห็นแล้วก็เอิ้นมาเลยลาบปลาแซ่บๆนะ
นอนจะดีบ่
<laughs> อยู่บ้านสวนผู้หมู่พอแค่
เห็นเราเห็นนั้นเรามากับหลานได้ถามว่าเป็นไพ่ตู้ใช้ดำคนว่า
เออขี่ก็ขี่ดอก
เอาอีกี้มันบ่ตายใช่บ่คำมันบ่เมือว่ามันว่าไม่ตู้ไม่ตู้ว่ามันยังอยู่มีไพ่เลยเฮา
อืม โดยโดยซะพี่น้องเอ้ยอะ อยู่กินข้าวแรกน้ำไปตุ้ยก่อนซะเนาะเดี๋ยวจะได้พักกันเมื่อกับตาดำเพิ่น
บ่เฮ็ดที่แล้วเฮ็ดที่แล้ว
ตอนนี้ก็เป็นเวลาอยู่ห้าโมงแรงเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะแดดอ่อนๆพอดี อ่ะนอนนะแม่ใช้นมจี
อยากขี่อันนี้ได้ ใช้นมจี้จ้านะลูก
โอเค ซะเนาะสำหรับคลิปนี้มีอย่างพี่น้องพากันมาดินน้ำไปตุ้ยคือเก่าเนาะ อ่านอนนอนนอนวันนี้พอดีแต่ดำตื่นจังพาเมื่อบาดนี้เนาะ
ว้าน่ะดิ
<laughs> โอเคพี่น้องเลยเนาะสำหรับคลิปนี้ไปแล้
นอนอยู่ที่ก็ได้เท่านางเนาะ
วลาพี่ลาน้องเลยเด้อเนาะ
เอาเอานิ้วยับไปบัดนี้
พบพ่อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง
ไปพวก
สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปัสสุขุสุขคนเด้อให้ตาดำนอนก่อน มีแต่หมักมานอนน้ำมาอินพี่เราโอ้ <laughs> ก้มกันดึกทึกเว้ยเนาะ
นิ้ว
ไปดิวเอ้
<laughs>
เอ
ยลูก
อนิ้วมัน